สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ดิฉันจะพาไปชมภาพผนังโบสถ์และวิหารแห่งประเทศไทย ภาพที่10ค่ะ ทรงแข่งธนูแผลงศร เป็นขัตติยะประเพณีพระศากยะราชกุมารจะต้องศึกษายุทธศาสตร์ ยุทธวิธีอย่างชำนิชำนาญให้สมกับพระนามว่าขัตติยะ ซึ่งแปลว่านักรบ เจ้าชายสิทธัตถะได้ทรงศึกษายุทธศิลป์เหล่านั้นมาโดยช่ำชอง จนพระเกียรติยศเลื่องลือไปทั่วสากลชมพูทวีป ก่อนที่จะทรงอภิเษกสมรส พระองค์ได้ทรงแข่งขันการยิงธนูแผลงศร ซึ่งเป็นยุทธศิลปะชั้นสูงในสมัยนั้น ปรากฏว่าได้ทรงผ่านการชนะเลิศมาได้อย่างง่ายดาย แม้เจ้าชายเทวทัตคู่แข่งขันสำคัญของพระองค์ ก็ทรงพ่ายแพ้อย่างหลุดลุ่ย จึงไม่เฉพาะแต่ทางโลกุตระเท่านั้นที่พระพุทธองค์ทรงเอาชนะได้ แม้ทางโลกียวิสัยก็ทรงสามารถเอาชนะได้เช่นเดียวกัน สมตามพระวาจาประกาศิตที่พระองค์ทรงเปล่งเมื่อตรัสรู้แล้วว่า อัคโคหมะสมิ โลกัสสะ เราเป็นผู้เลิศในโลก ดังนี้
คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ กรุณากดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามดิฉันค่ะ